สวัสดีเพื่อนๆชาวตำนานมังกรหยกMทุกท่านครับ วันนี้ผม KrukritFocus จากช่อง KrukritFocus ก็จะมาทำการรีวิวตัวละครสายสกิลนะครับ เรามาดูครับว่าจะเป็นตัวไหน ตัวละครสายสกิลตัวที่เราจะนำมารีวิววันนี้ก็คือ นะครับเป็นระดับตำนานก็คือเทียนจู่ไต้ซือครับ
君是非会见朕情死，
เทียนจู่ไต้ซือเนี่ย
此毒不要自解。
จะเป็นลักษณะตำแหน่งของ ตัวแท้งอะครับ ซึ่ง skill ของเขาจะบอกว่าโทษทีนะครับ ค่ายของเขาจะอยู่ในค่ายมังกรหยก2แล้วก็คำนิยามของเขาก็คือช่วยเหลือกลุ่ม แล้วก็โล่ แล้วก็รักษาประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูว่านะครับความสามารถเขาเป็นยังไงบ้าง เราพบว่าเทียนจู่ไต้ซือเนี่ยนะครับ skill ของเขานะครับในขั้นแดนยานขั้นไฟ1ชื่อท่าใช้ตัวรองพิษ นะครับ skill บอกว่าถูกโจมตีจะมีโอกาส 5% เกิดผล รักษาเลือดเท่ากับ 200% ของโจมตีให้ฝ่ายมิตรทั้งหมด นะครับ เรามาวิเคราะห์ ในขั้นไฟ1กันครับ มันบอกว่าถ้าถูกโจมตีก็คือว่าศัตรูเนี่ย5ตัวเนี่ยนะครับโจมตีใส่สมมติรอบหนึ่งเราตีว่า นะครับทุกตัวตีคนละครั้ง นะครับไม่คิดเอฟเฟกต์อะไรอย่างอื่นนะครับ ก็คือก็ทุกคนก็ได้ตี turn ละครั้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ1 turn เทียนจู่ถ้ายืนตำแหน่งแทงก็จะถูกตี5ทีนะครับแต่ skill ไฟ1บอกว่าถูกโจมตีมีโอกาส 5% 5% หมายถึงยังไงครับ หมายถึงว่าถูกตี100ครั้งนะครับ ก็คือจะเกิดผล5ครั้ง นะครับ หรือ นะครับคิดง่ายๆครับ ถูกตี20ครั้งจะเกิดผล1ครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าโดนตีทั่วๆไปเนี่ยรอบหนึ่งนะครับ ก็จะโดนตี5ที นะครับ เพราะฉะนั้นต้องโดนตี4รอบครับ ตามค่าเฉลี่ยนะ มันถึงจะมีโอกาสเกิดผลสัก1รอบ ครับ มันบอกว่า ถ้าเกิดติดขึ้นมาเนี่ยจะรักษาเลือดเท่ากับ 200% ของโจมตีให้ฝ่ายมิตรทั้งหมด ทีนี้มาดูนะครับว่าแล้วไอ้ท่าที่มันติดยากขนาดเนี้ยมันรักษาเลือดแรงไหม 200% ของโจมตีมาดูครับ อย่างของผมเนี่ยเทียนจู่ไต้ซือเลเวล112นะครับ อยู่ในขั้น6ไฟ แต่ว่าไม่ได้อัพอะไรมากนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เอามาใช้ ไม่ได้อยู่ในทีมหลักอะไรเงี้ยครับ เราจะพบว่าพลังโจมตีของมันอยู่ที่ประมาณ 220K 202,000 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารักษาเลือดก็คือจะเป็นเท่ากับ 400,000 440,000 ประมาณนี้ ก็จะถ้าท่านไฟหนึ่งติดจะรักษาเลือดประมาณ 440,000 ให้ ฝ่ายมิตรทุกคนให้เพื่อนทุกคน ทีนี้ 440,000 มันเยอะไหมอ่ะ บางคนจะสงสัย เพราะฉะนั้นเราไปเทียบดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะมีตัวของเสี่ยวเจียวอยู่แล้วครับ มาดูว่าเสี่ยวเจียวเนี่ย นะครับมันจะได้เห็นภาพชัดนะครับ มาดูว่าเสี่ยวเจียวเนี่ยฮิวเท่าไหร่ เสี่ยวเจียวผมเลเวล 112 เหมือนกัน
事情归物理，
นะครับ
人生万事易。
แล้วก็ 6ไฟอยู่ในขั้น6ไฟเหมือนกันนะครับเอามาดูท่ากันจะได้เห็นภาพชัด เซียวเจียวเนี่ยในท่าขั้นไฟ2นะครับท่าไม้ตายของเซียวเจียวบอกว่า สร้าง damage พลังภายในเท่าไหร่ช่างมันนะครับเราไม่สนใจเราหาที่ฮิวเลย เพิ่มค่าก่อให้ฝ่ายมิตรทั้งหมดต่อเนื่อง3รอบแล้วก็รักษาเลือดเท่ากับ 398% ตีว่า400ได้เลยครับขาดอีกแค่ 2% เพราะมันบวกอีก 9,400 เราตีว่าประมาณ 400% นะครับของโจมตี เพราะฉะนั้น 400% ของโจมตี 204,000 นะครับ 400% คูณเข้าไปครับ 960,000 ครับ เพราะฉะนั้นเซียวเจียวเนี่ยของผมเนี่ยจะฮิวให้เพื่อนเมื่อใช้ ulti จะฮิวให้เพื่อนประมาณ 960,000 ตัว ขณะที่เทียนจู่ไต้ซือเมื่อกี้เราคำนวณกันไว้ 440,000 ไอ้นี่ 960,000 เพราะฉะนั้นเทียนจู่ไต้ซือเนี่ยถ้าติด ก็จะรักษาเลือดได้ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของเสี่ยวเจียว
只是会会见战情死，此毒不要自解。
นะครับ ที่ไอ้นน 960,000 เทียนจู่ 440,000 นะครับ คราวนี้แต่ว่าปัญหาคือมันติดยากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรักษาเลือดก็แค่ไม่ถึงครึ่งครับเกือบครึ่งของเสี่ยวเจียวเพราะฉะนั้นเราถือว่าถ้าเนี่ยถ้าติดก็ดีไป ได้ของแถมไป แต่ในความเป็นจริงอย่าไปคาดหวังครับโอกาสติดน้อย ไปดูในขั้นไฟ2ครับชื่อท่าหัดรักษาเมตตานะครับจะสร้าง damage พลังภายใน 494% ของโจมตีให้ศัตรูคนเดียว นะครับแล้วก็จากนั้นมันจะเสริมโล่ครับ ซึ่งโล่ตัวนี้จะดูดซับ damage ให้นะครับคนที่มีโล่อยู่ 314% นะครับของโจมตีให้ฝ่ายมิตรทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดตามหลักการตัวนี้ เราพบว่า ถ้าไม่ตายถ้าหากรักษาเมตตาของเทียนจูเนี่ย นะครับในส่วนของการสร้าง damage พลังภายในก็ถือว่าอยู่ในระดับโอเคครับ นะครับมาตรฐานแต่ว่า ถ้าเทียบกันจริงๆคิดจริงๆโดยภาพรวมแล้วถือว่าเบานะครับเพราะอย่างที่ผมเคยบอกเนี่ย ถ้าของส่วนใหญ่ ถ้า ulti หรือถ้าไม้ตายเนี่ยจะอยู่ของจอมยุทธส่วนใหญ่ที่เรารีวิวมาจะอยู่ที่398หรือที่ว่า400นะครับแต่มันจะเป็น400ที่โจมตีศัตรูทั้งหมดหรือถ้าไม่โจมตีศัตรูทั้งหมดอาจจะโจมตีแถวหลังมันก็จะมีเอฟเฟกต์อื่นประกอบมาเช่นโจมตีติดแล้วทำให้มึนงงอะไรก็ว่าไป นะครับแต่ว่าของเทียนจู่เพิ่มมาจาก ประมาณ400เพิ่มมาเป็น500เพิ่มอีก 100% นะครับของโจมตีแต่ว่ามันให้ศัตรูแค่คนเดียวครับเพราะฉะนั้นข้อเสียคือมันจะเบา นะครับ ถ้าคือเทียบคนเดียวมันคือถ้ามันเหมือนแรงมาหน่อยนึงแต่ว่า มันทำแค่คนเดียวครับขณะที่ของคนอื่นทำต่อศัตรูหลายตัว นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็น 500% ของโจมตี494ของโจมตีคราวนี้ไอเทียนจูเนี่ยมันเป็นแท้งอะครับเพราะฉะนั้นโจมตีมันก็ไม่ได้รุนแรงมากนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เน้นพลังโจมตีให้มัน นะครับ จากนั้นมันจะเสริมโล่ที่สำคัญคือด้านหลังมากกว่าครับก็คือมันจะเสริมโล่ดูดซับ damage 314% ของโจมตีให้ฝ่ายมิตรทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้นคิดถ้าประมาณนี้เราลองมาคูณดูกันนะครับ damage 314% ของผมโจมตี 202,000 ผมจะลองคูณนะครับ เอาเครื่องคิดเลขมากดคูณกันเห็นๆเลย ว่าตกลงแล้วมันเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น 314% จุด 4 ตัดทิ้งแล้วนะครับ เพื่อให้มันคิดง่าย 220 คูณกับ 314% ตกออกมาเท่ากับประมาณ 609,000 ครับ ถ้าเป็นเทียนจู่คนนี้นะครับ มันจะสร้างโล่ดูดซับ damage อยู่ 609,000 นะครับ ซึ่งเกมนี้ในระบบโล่เราจะพบว่าแต่ละเกมมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่เกมนี้โล่มันเหมือนเลือดนะครับ เป็นเลือดชั่วคราวเกิดขึ้นมาก่อน ก็คือว่าถ้าเกิดมีโล่เนี่ยศัตรูต้องทุบให้โล่นี้แตกไปก่อน ก็คือทำพลังโจมตีลดโล่นี้ไปเรื่อยๆจนโล่แตกโล่แตกก็หมดแล้ว และที่เหลือหลังจากนั้นก็มาเข้าเลือดต่อ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับมันจะมีเลือดเพิ่มขึ้นมา 609,000 ศัตรูต้องตีให้หมด 609,000 นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ส่วนที่เกิน 609,000 ก็จะไปเข้าในส่วนของเลือดกันต่อไป นะครับ ทีนี้นะครับ ก็ถือว่านี่เป็นสิ่งที่ดีครับ เพราะว่าการได้โล่ก็ช่วยป้องกันให้ นะครับ เพื่อนทั้งหมด เพราะว่าบางทีเนี่ยเพื่อนแถวหลังเนี่ยถ้าไม่มีโล่มันก็ไม่ได้มีอะไรจะมาป้องกันให้มัน มันอาจจะโดนทีมที่ทำ damage หมู่เช่นทีมกระบี่ฟันได้ แต่ถ้ามีโล่ก็ทำให้ตายยากขึ้นนะครับ ทีนี้ในส่วนของไฟ 3 ชื่อท่าไหถังเจ็ดใจนะครับ จะบอกว่าเกิดผลเมื่อโจมตี skill พูดง่ายๆว่าเทียนจูเนี่ย ใช้ท่า ulti ครับท่าไม้ตายในขั้น2เนี่ยครับคือเป็นท่า skill นะครับ จะเพิ่มโจมตี 5.24 นะครับ แล้วก็เพิ่มเกราะอีก 10.48 นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้ฝ่ายมิตรทั้งหมดต่อเนื่องจนถึงจบการต่อสู้สอนได้ ความหมายก็คือเมื่อไหร่เทียนจู่ใช้ท่าไม้ตาย นะครับ พลังโจมตีของเทียนจู่จะเพิ่มขึ้นประมาณ 5% และเกราะจะเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับ แต่ว่าไม่ได้เกิดผลกับมันนะครับ ให้ทุกคนเลย ให้ฝ่ายมิตรทั้งหมดเลย นะครับ ซึ่งท่านี้ถือว่าดีเลยครับ เพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มให้เทียนจู่คนเดียว มันให้ทุกคนในทีม แล้วก็ซ้อนได้อีก นะครับ พอเทียนจู่ใช้ท่า skill รอบแรกนะครับ เพิ่มโจมตี 5 เพิ่มเกราะ 10 เทียนจู่กลับมาใช้ skill อีกในรอบที่ 2 ก็เพิ่มอีก 5 ครับ เพิ่มโจมตีอีก 5 กลายเป็นโจมตีเพิ่ม 10% เกราะกลายเป็น 20% คือยิ่งนาน นะครับ เพื่อนในทีมก็ยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆ จาก skill ไฟ 3 ของเทียนจู่ครับ เพราะว่ามันยาวไปจนจบการต่อสู้เลยนะครับ stack ได้ซ้อนกันไปได้เรื่อยๆ ค่อนข้างดีเลยท่านี้ เพราะฉะนั้นการทำให้เทียนจู่ใช้ท่า ulti หรือท่าไม้ตายได้บ่อย จะยิ่งดีมากเลยครับ เพื่อนๆจะยิ่งเก่งครับใหญ่ นะครับ ทีนี้ในขั้นไฟ 4 ชื่อท่าน้ำค้างแต้มกิ่งหยาง บอกว่าโจมตีมีโอกาส 68% เกิดผล สร้าง damage พลังภายใน 209% ของโจมตีให้ศัตรูแถวหน้า นะครับผมว่าท่านี้เฉยๆครับเพราะว่า เทียนจู่เราไม่ได้ต้องการเอามาทำ damage นะครับถ้าเราสังเกตนะครับในท่าอื่นๆเนี่ยถึงจะทำ damage แต่มันก็จะมี skill ในเรื่องของการแทงการป้องกันมาเพิ่มซึ่งเราต้องการตรงนั้น อย่างไฟ2ท่า ulti หรือท่าไม้ตายเนี่ยครับโจมตีแล้วก็มีเสริมโล่ดูดซับ damage ให้เพื่อนทั้งหมดนะครับ ถ้าไฟ3โจมตี skill นะครับก็มาเพิ่มโจมตีและเพิ่มเกราะก็คือได้ของแถมเพิ่มเข้ามานะครับก็ดีหมดไฟ2ไฟ3แต่ไฟ4ผมว่ามันอ่อนกว่าไฟ2ไฟ3เพราะว่า คือเมื่อโจมตีนะครับ มันมีโอกาส 68% ตรงนี้ถือว่าไม่น้อยเกินครึ่งมาเยอะเหมือนกันเกือบ 70% แล้วครับเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นห่วงตรงเรื่องเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดผล แต่ว่าการสร้าง damage พลังภายใน 209 นะเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะครับแล้วยิ่งเป็นพลังภายในของสายแท้งเนี่ยมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไร นะครับให้ศัตรูแถวหน้าก็คือ2คนเพราะฉะนั้นผมมองว่า ไฟ4เนี่ยค่อนข้าง ความมีคุณประโยชน์เนี่ยค่อนข้างน้อยกว่าที่ผ่านพวกไฟ2ไฟ3มาไฟ5ครับ ชื่อท่าชุบชีวิตบอกว่า ถูกโจมตีมีโอกาส 33.54% เกิดผล ทำให้เป้าหมายมึนงง นะครับ ต่อเนื่อง2รอบ แล้วก็รักษาเลือดตัวเอง นะครับ 78.6 ผมว่ามันพิมพ์ผิดนะครับผมเอาที่ตามความคิดผมเลยรักษาเลือดตัวเอง 78.6% ของโจมตีนะครับ ท่านี้เป็นท่าแบบหากินเลยนะครับของเทียนจูเพราะว่าที่เราใส่เทียนจูเข้ามาเนี่ย CC มันมีแค่ท่านี้ท่าเดียวนะครับ ทีนี้ คิดง่ายๆครับถ้าถูกโจมตีเนี่ยมีโอกาส1ใน3 33.54 ปี1ใน3ถูกตี3ครั้งมีโอกาส1ครั้ง มันทำให้เป้าหมายมึนงงต่อเนื่อง2รอบซึ่งถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่า นะครับท่านี้เนี่ยเหมือนกับว่าหนึ่งก็คือเมื่อศัตรูตีเนี่ยปุ๊บ ศัตรูก็จะติดมึนงง แล้วก็พอขึ้น turn หน้าก็ยังมึนงงอีกรอบหนึ่งและอีก turn หนึ่งกว่าจะเริ่มมาตีกันใหม่เพราะฉะนั้นมันช่วยทำให้เหมือนกับตัด damage ที่ได้รับออกไป1คนเลย นะครับ แล้วก็ถ้าสังเกตเราจะเอาเทียนจู่มายืนอยู่ที่ตำแหน่งแท้งอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นมันเป็นตัวล่อเป้าครับถูกตีบ่อยอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นยิ่งคนมาตีมันบ่อยโอกาสที่จะติด โอกาส 33.54% เนี่ยจะแสดงผลก็มีสูงครับ นะครับแล้วก็ท่านี้ยังรักษาเลือดให้ตัวเองอีกนะครับ ถึงแม้จะไม่เยอะนะครับ 78.6% ของโจมตีแต่ก็ยังดีครับ นะเหมือนกับเป็นตัวแถมแล้วกันอย่าคิดมาก 78.6% ของโจมตีไม่เยอะเท่าไหร่ ครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเราถ้าเป็นเลือดอะดีเพราะสายแทงเราเน้นแบบเลือดถ้าของโจมตี สายแทงเราไม่ได้เน้นโจมตีครับมันก็เลยไม่ค่อยเยอะนะครับก็หมดแล้วในเรื่องของ skill ของเทียนจู่ไต้ซือ ทีนี้มาดูในเรื่องของ นะครับวรยุทธ์หรือ rune ของเทียนจู่ไต้ซือที่เกมแนะนำมี2ตัวครับ ก็คือมีพลังป่าปนฟ้ากับ5เวียนประตูกล ซึ่งเราจะเจอจนเบื่อเลยสำหรับไอ้2ตัวนี้เพราะว่ามันเป็น2ตัวหลักของสายแท้งครับเกมมักจะแนะนำ2ตัวนี้ครับให้แท้งเสมอ นะครับเราก็มาดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆดูบ่อยๆเพื่อนๆจะเริ่มคุ้นนะครับ พลังป่าปนฟ้าเนี่ยนะครับ status เซต2บวกร่างกาย 12% บวกร่างกายตรงนี้ก็คือว่าจะทำให้การโจมตีของ คนที่มีบวกร่างกายเนี่ยแรงขึ้น นะครับและการป้องกันการโจมตีเนี่ย ก็จะ ดีขึ้นด้วยนะครับร่างกายยิ่งร่างกายเยอะยิ่งตีเขาแรงขึ้นและถูกโจมตีเบาลงนะครับ status เซต4บอกว่าเลือดจะบวก 16% นะครับก็ยิ่งดีใหญ่ครับเพราะว่าสายแท้งเราเลือดต้องการอยู่แล้วครับเลือดยิ่งเยอะยิ่งดี ส่วน status เซต6บอกว่าเมื่อเลือดต่ำกว่า 40% เพิ่มลด damage ตนเอง 12% นะครับเพราะฉะนั้นก็ดีครับเพราะว่า โดยหลักแล้วเนี่ยโอกาสได้ใช้มันก็มีสูงครับเพราะว่ามันเป็นแท้งครับมันโดนตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวเลือดมันมีโอกาสลดต่ำกว่า 40% พอเลือดลดต่ำกว่า 40% มันไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะต้องมาสุ่มอะไรเลยครับมันติดเลย นะครับมันก็จะเพิ่มลด damage ที่ตนเองได้รับอีก 12% ถือว่าดีครับเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วถ้าเราดูตามเนี้ย เซตพลังปะปนฟ้าดีอยู่แล้วครับ นะซึ่งถ้าเทียบไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็พบว่าพลังปะปนฟ้ามันดีกว่า ไอ้5เวียนประตูกลอยู่แล้วครับ ครับทุกถ้าไปสังเกตนะ ดูคลิปเก่าๆย้อนไปเนี่ยเพราะว่าอย่างที่บอกครับ5เวียนประตูกลมันดีแค่เซต2ครับก็คือคุ้มกันควบคุม 2% มันช่วยป้องกัน CC ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวไหนเพื่อนๆคิดว่า ไม่อยากให้มันติด CC มันจำเป็นต้องออก skill อะไรเนี่ยเราก็ใส่5เวียนประตูกลครับ อย่างพวกถ้ายกตัวอย่างง่ายๆก็คือผมคิดว่าอย่าง พวกเหมือนกับ กล้วยเจ๋งอย่างเงี้ยเราต้องการให้มันยิงธนูเพื่อวาง CC ชาวบ้าน แต่ถ้ามันโดน CC ซะก่อนมันก็นิ่งไปเลยเพราะฉะนั้น ตามที่เกมแนะนำผมคุณว่า กล้วยเจ๋งเกมแนะนำ5เวียนประตูกลด้วยก็เหมาะที่จะใส่ เพื่อให้มันเกิดผลในเซต2นะครับแล้วก็แต่อย่างที่บอกครับ ถ้าใส่เซต2เนี่ยถ้าจะใส่5เวียนประตูกลแนะนำใส่เป็นเซต4 2ครับ5เวียนประตูกล4อันก็ได้ครับ แล้วก็พลังปรับปนฟ้า2อันหรือจะพลังปรับปนฟ้า2อันแล้วก็5เวียนประตูกล คือใส่อันไหน4อันไหน2ก็ได้พูดง่ายๆนะครับค่าออกมาเท่ากันแต่ถ้าให้แนะนำจริงๆใส่5เวียนประตูกล4แล้วปะปนฟ้า2ดีกว่า เพราะว่าในบางตัวละครเนี่ยอย่างสมมติยกตัวอย่างเนี่ยเทียนจู่ผมเนี่ยผมต้องการปะปนฟ้าให้หมดเลยเพราะผมต้องการเซต6มันด้วยเพราะฉะนั้นเราจะพบว่าอัตราการใช้ปะปนฟ้า6มันสูงกว่าคนที่จะใช้5เวียนประตูกล6นะครับ คนที่ใช้5เวียนประตูกล6 6ชิ้นไม่มีน้อยครับ เพราะฉะนั้น5เวียนประตูกลมันน่าจะเหลือเยอะกว่าเพราะฉะนั้นกรณีที่เราจะใส่4 2ใส่5เวียนประตูกล4อันเลยครับแล้วไปใส่ปะปนฟ้า2อัน เราเลือกอันที่มันเหลือเยอะๆครับมีหลายๆชิ้นก็ใส่เข้าไปก็จะดี นะครับเพราะว่าอย่างที่บอก5เวียนประตูกลข้อเสียมันคือไอ้เซต6อะครับ เพราะว่าผมมองว่าเมื่อเริ่มแต่ละรอบมีโอกาส 20% ทำให้ตัวเองคุ้มกัน เจ็บภายในเจ็บภายนอกถูกพิษ นะครับภายในรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า มันจะดีถ้าเกิดว่ามันแถมว่า เมื่อเริ่มแต่ละรอบเนี่ยมันมีการเหมือนกับว่า reset ก็คือ เคลียร์พวกเจ็บภายในเจ็บภายนอกถูกพิษเนี่ยออกไปเลยมีโอกาส 20% ทำให้คุ้มกันและ ถ้าแบบโดนอยู่แล้วให้มันเคลียร์ออกไปได้อย่างนี้เนี่ยโอเคเลยแต่ถ้าแค่ว่าเหมือนกับ ทำให้คุ้มกันแค่ภายในรอบนั้นเพราะในนี้บอกภายในรอบนี้ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้ม นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใส่ครบเซต6เลือกปรับผลฟ้าดีกว่าแต่ถ้าจะใส่เพื่อคุ้มกันควบคุมใส่ 4-2 ครับ จะเจ๋งนะครับ5เวียนประตูกลไม่เหมาะใส่ชุดเซต6นะครับโอเคผ่านจากวรยุทธ์ครับ ไปที่ ถ่ายทอดฝีมือหรือการทำไฟลุงนั่นเองผมกดเข้ามาดูเล่นๆก็จะเห็นเลยนะครับตัวแรกต้องการเอี้ยเต็งที นะครับทีนี้ ถ้าจะทำเอี้ยเต็งทีเนี่ยก็คือเหมือนกับ ผมมองว่ามันแบบจริงๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับเพราะเอี้ยเต็งทีเนี่ยเป็นตัวที่ใช้กันอยู่ ถ้าเกิดว่ามันบอกว่าไปใช้รามาจักรทองอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยดีเพราะรามาจักรทองไม่ค่อยมีคนปั้นแต่เอี้ยเต็งทีก็มีคนปั้นแต่มันก็ไม่เอื้อถึงขนาดที่ว่าให้ดีเนี่ยเนื่องจากเทียนจูเป็นแท้งเนี่ยถ้าเงื่อนไขการถ่ายทอดเป็นอาชีพอื่นที่ไม่ใช่แท้งมันจะดีกว่าครับเหมือนเราเอามาอยู่ในทีมเดียวกันได้ แต่ถ้าไปทำเอี้ยเต็งทีอันส่วนใหญ่มันจะมาแทนเทียนจูเลยครับมันจะไม่ค่อยใส่2ตัวในทีมเดียวกัน นะครับคราวนี้มาดูกันแบบชัดๆเลยดีกว่าว่าแล้ว ถ้าเกิดเป็น เทียนจู่เนี่ยเขาใช้ใครบ้าง นะครับเทียนจู่ใต้ซือนะครับขั้นไฟลุง1ใช้เอี้ยเต็งที ขั้นไฟลุง2ใช้ตักมอโอ้โหชักเหนื่อยแล้วครับตักมอผมไม่เคยเห็นคนปั้นจริงจังเลยนะครับ ตักมอแล้วก็กระบี่1คนอาจจะเป็นโตโกหรือใครก็ได้ครับแต่ว่าถ้าโตโกพอถึงขั้นไฟลุง4ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าโตโกมันจำเป็นต้องมาเป็นตัวหลักของไฟลุง4เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นเฮงเต็งเยียงนะครับ ก็ได้แต่ว่าช่วงแรกมีโตโกใช้โตโกไปก่อนนะครับ แล้วก็พอขั้นไฟลุง3นะครับใช้เตี่ยเมี่ยง นะครับแล้วก็ใช้พลัง1ตัว นะครับแล้วก็ skill 1ตัวพลังมีทั้งหมด2ตัวนะครับที่เห็นหลักๆตอนนี้ เอ้ยมี3ตัวแล้วไหม หลักๆที่ผมจำได้นะผมไม่แน่ใจว่าที่หลักๆเดิมมันมี2ตัวก็คือ1นะครับ ไอตัวกักเอียงใต้ซือแล้วก็2ก็คือตัวคิ้วโชยยิมแต่ผมไม่แน่ใจว่าหลวงจีนโดนเล่าเป็นพลังด้วยหรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช่มันก็จะมี2ตัว นะครับเราก็เลือกมา1ตัวทำเป็นไฟลุง6แล้วก็ skill อีก1ตัวนะครับ skill มีเยอะแยะเลยครับเลือกได้เลยนะครับ ทีนี้ ขั้นไฟ4ก็ใช้ตกโกแล้วก็ใช้ตามนี้ครับผม ทีนี้ถามว่าเทียนจู่ไปซ้ำกับใครบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเทียนจู่ถ้าดูเนี่ยนะครับมันน่าจะซ้ำกับเลือกดู ถ้าผมจำไม่ผิดมันไปซ้ำกับ เดี๋ยวเนี่ยครับกักเอียงใต้ซือครับ มันไปซ้ำกับกักเอียงใต้ซือสังเกตเหมือนกันเลยครับขั้นที่1เองเยเต็งทีตักมอ เตี๋ยเมี่ยง ตกโกนะครับประมาณนี้เพราะฉะนั้น ทำไฟลุง อบังนะครับเรียกสั้นๆแล้วกันนะอบังก็จะได้ไฟลุงของกักเอียงมาด้วย ประมาณนี้ครับผม โอเคในส่วนของไฟลุงก็ ของอบังหรือเทียนจู่ไต้ซือก็ผ่านครับ ในส่วนของการจัดทีมอบังของเราเนี่ยถ้าเราจะมาจัดทีมลงต่อสู้นะครับ จัดยังไงได้บ้างนะครับ มาดูกันนะครับเพราะฉะนั้นอบังเนี่ยหรือเทียนจูไต้ซือเนี่ยเหมาะที่จะยืนตำแหน่งหนึ่งเพราะอย่างที่บอกครับ อันตีของมันเนี่ย นะครับถ้าเราดูจากความสะอาด skill โดยรวมแล้วกันนะครับมันควรจะต้องยืนตัวที่หนึ่งผมว่าไม่ควรมายืนตำแหน่งอื่นนะครับ2 3 4ไม่ควรเลย ต้องยืนตำแหน่งหนึ่ง เนื่องจากว่าเมื่อมันถูกตีมันจะทำให้คู่ต่อสู้ติดหมื่น2รอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมายืนตำแหน่ง2เนี่ยโอกาสที่มันจะถูกตีจะน้อยครับมันต้องร้อยตัวที่1ตายก่อนนะครับ คือถ้าในกรณีตีคู่แข่งตีเดียวนะครับ มันต้องให้ ตัวหนึ่งตายก่อนมันถึงจะโดนตี แต่ถ้าเกิด คู่แข่งเราบอกแล้วถ้าคู่แข่งเป็นทีมตีหมู่ตีหมู่มันไม่ต้องยืนตรงไหนมันยืนไหนก็ได้ครับเพราะว่าตีหมู่แต่ว่าการตีหมู่เนี่ยก็คือว่า มันต้องเหมือนกับการตีหมู่ของศัตรูคือส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของอันติก็คือใช้อันติก็ตีหมู่ไปแต่มันก็ต้องมีครับอันติหมดโทสะไม่เต็มก็ตีธรรมดาเพราะฉะนั้น เทียนจวน มันควรจะยืนตำแหน่งหนึ่งครับเพราะว่าถ้าไปยืนตำแหน่งอื่นนั้นคุณต้องรออันติซึ่งมันแรงไง เทียนจู่จะมีโอกาสทำให้คู่ต่อสู้ติดมึนต้องโดนแรงๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเทียนจู่มันก็ ไม่คุ้มอ่ะผมว่าแต่ถ้ามันอยู่ตำแหน่งหนึ่งเนี่ยศัตรูตีธรรมดามาก็ อาจจะติดมึนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากลับไปดูเนี่ยท่าหลักของเทียนจู่เนี่ยที่ผมมองว่าที่มันเก่งเนี่ยนะครับก็คืออย่างที่บอกติดมึน
老衲未见过此花，
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามในความคิดผม
实不知其毒性如何化解。
มันควรจะ นะครับอยู่ตำแหน่งหนึ่ง ครับ ถูกโจมตีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทำไมควรจะอยู่ตำแหน่งหนึ่งเนื่องจากว่าถ้าเรามาดูเนี่ยครับ มัน ไอ้ skill ไฟ3เนี่ยมันจะไป support กับ skill ไฟ2ซึ่งเป็นท่าไม้ตาย skill ไฟ3บอกเกิดผลเมื่อโจมตี skill จะเพิ่มโจมตี5และเกาะอีก10ให้ฝ่ายมิตรทั้งหมดซึ่งผมว่ามันเก่งมากเลยนะครับเพราะมันซ้อนได้ไม่มีกี่รอบซ้อนไปจนจบการต่อสู้เลยยิ่งยื้อไปนานยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักแล้วการโจมตี skill ก็คือการใช้ท่าไม้ตายนี่เอง แต่มันจะใช้ท่าไม้ตายได้บ่อย มันเกตโทสะมันต้องรีบๆเต็มอะครับ ทีเนี้ยถ้ามันไปยืนตำแหน่งหนึ่งมันจะเป็นแทงที่ถูกทุบบ่อยๆการถูกศัตรูตีเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองเพิ่มเกตโทสะได้ เรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นยิ่งโดนตีบ่อยโอกาสที่จะได้ออก ulti หรือท่าไม้ตายก็ยิ่งเร็วขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นโดยหลักถ้าเราเอาเทียนจู่ไปยืนตำแหน่งอื่นไม่คุ้มครับ มันควรจะยืนตำแหน่งหนึ่งเป็นอย่างยิ่ง นะครับทีนี้ถ้ามันไปยืนตำแหน่งหนึ่งแล้วเราก็มาดูว่าแล้วตำแหน่งอื่นๆนะครับจะเอาใครใส่ไปได้บ้าง ครับ เพราะฉะนั้นเราใส่เทียนจู่ตำแหน่งหนึ่งเนี่ย ตำแหน่งอื่นนะครับอย่างที่บอกครับถ้าเราเล่นแรกๆอ่ะมันเหมือนกับหลับตาวางครับ นะ เสี่ยวเจียวคอยฮิวนะครับเพราะถ้าสังเกตเทียนจู่อาจจะฮิวได้ที่เรารีวิวแต่เสี่ยวเจียวฮิวแรงกว่าเยอะมากนะครับแถมชุบชีวิตได้อีก เพราะฉะนั้นก็ควรจะมีเสี่ยวเจียวยืนตำแหน่ง 5-6 เนี่ยครับด้านหลังตรงไหนก็ได้ แล้วก็ที่เหลือเราใส่แล้วแต่ครับถ้าเราเล่นเมนกระบี่ใช่ไหมสมมติอย่างสมัยผมเล่นแรกๆผมอาจจะวางอย่างเงี้ยครับ3ตัวนี้ก็ได้ นะครับเป็นเมนกระบี่ นะครับประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเทียนจู่ก็ได้ทั้งทำติดซีซีทำให้คู่แข่งมึน และยังสามารถนะครับเมื่อออก ulti แล้ว buff เกาะ buff เพิ่มพลังให้เพื่อนๆเพิ่มโจมตี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นตัวเสริมที่ดีตัวหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นทีมก็จะประมาณนี้ยังไงบังคับเทียนจู่วางตำแหน่งหนึ่งนะครับจะอยู่ในทีมกระบี่ก็เหมาะ จะอยู่ในทีมพิษก็เยี่ยมนะครับอยู่ทีมไหนก็ได้ นะครับแต่ว่าผมว่าไม่ควรจะไปอยู่ในตายเกิดนะครับเพราะว่าตายเกิดนั้น นะครับเราเอาเอี้ยกล้วยมายืนแท้งเลยก็ได้ครับนะ ถ้าเกิดว่า เอาเอี้ยกล้วยหรือไม่ก็เอาเอี้ยกล้วยไปยืนตำแหน่ง2แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ค่อยได้ตายแล้วเกิดอีกมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการตายเกิดของมันเพราะฉะนั้นผมว่าอาบังเนี่ยเหมาะกับทีมกระบี่ทีมพิษ อะไรพวกนี้แต่ไม่เหมาะกับทีมตายเกิดเท่าไหร่ นะครับจะทำให้ใช้ประสิทธิภาพเทียนจูได้ไม่เต็มที่ นะครับ โอเคครับในส่วนอื่นนะครับ ของเทียนจู่ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปเทียนจู่เหมาะกับทีมยืนนานครับ ยิ่งยืนนานยิ่ง ออกนะครับ buff ความสามารถให้เพื่อนๆทุกคนแล้วก็ stack ซ้อนไปได้เรื่อยๆ โอเคครับ วันนี้สำหรับการรีวิวนะครับ ตัวสายสกิลนะครับ ระดับตำนานอย่างเทียนจู่ไต้ซือ หรือ nickname ของเขาที่เพื่อนๆทุกคนชอบเรียกก็คืออาบังเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเหลือตัวตำนานอีกแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วเราจะเริ่มขึ้นเทพนิยายของสายสกิลกันแล้วครับ วันนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ติดตามรับชม ยังไงถ้าคิดว่าเห็นว่าไลฟ์นี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ รบกวนกดไลค์กดติดตามให้หน่อยจะขอบพระคุณมากๆเลยครับ ครับ วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ